Introducing our first fighter
คู่ต่อไปครับไปดูการชกครับคู่นี้นักมวยไทยต่อน้ำหนักให้กับนักมวยอินเดีย1กิโลกรัม
centimeters tall, weighing in at 72 kilograms.
นักชกจากแดนภารตะประเทศอินเดีย
25 wins, representing India. Give it up for Atin Gu.
อาตินกูครับ วัย 23 ปีหนัก 72 กิโลกรัมสูง 179 เซนติเมตร
มุมแดงครับอายุ 34 ปีครับจากอุบลราชธานีประเทศไทยครับสูง 177 เซนติเมตรชั่งน้ำหนักได้ 71 กิโลกรัมครับชกมาแล้วถึง 83 ไฟชนะ 59 ขอเสียงปรบมือให้ศุภชัยเล็กอโยธยาไฟจิม from Thailand
ตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานีครับศุภชัยเล็กอโยธยาไฟยิม อาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับทำหน้าที่ ของใหญ่ของยักษ์ครับใช้กรรมการตัวใหญ่นะครับ
ชกตามกติกาโชคดีครับ
แต่ว่าคล่องตัวครับอาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์นี่34 กับ 23 ครับ อายุอานามแต่ว่าให้ดูที่อาวุธครับให้ดูที่อาวุธนะครับ ศุภชัยเล็กนี่นิ่งๆครับ แต่ความนิ่งนั้นซ่อนไว้ด้วยความอันตรายครับโดยเฉพาะลูกเหนียวก้านคอ
วันนี้ดูครับว่าจะ ใช้การคอของอาตินกูเป็นที่พาดเท้าอีกหรือเปล่าครับ หลายคนนี้หลับมาแบบเรียกว่าไม่ทันตั้งตัวหลายรายครับ ยังดูเชิงกันอยู่นะครับอาตินกูนี่เป็นฝ่ายเดินเบียดเข้าไปครับวางแข้งซ้ายก่อน โดนเข็นล้มลงไป หน้าตาแกนี่พระเอกซีรีส์อินเดียทางช่อง8ชัดเจนเลยครับอาตินกู
กำลังฮอตฮิตอยู่ด้วยนะครับ แสดงหนังแสดงละครได้สบายๆครับหล่อจริงๆนะครับ แล้วหายากครับนักมวยจากอินเดียจะต่อยในรูปแบบอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสังเวียนที่เปิดกว้างจริงๆครับ
การขวานี่ดูครับทัดไม่ยอม ลงเลยนะครับศุภชัยเล็กครับไม่ประมาทอาตินกูครับยกสูงตลอด มาแล้วครับโอ้โหเหวี่ยงเข้าไปก้านคอแต่ว่ามันยังโดนไม่เต็มใบ
โอ้ย โดนจิ้มขวาอีก2ทีครับจิ้มขวาตบขวานะครับ แล้วออกแบบแม่นๆนะครับศุภชัยเล็กแกไม่พร่ำเพรื่อครับด้วยบุคลิกนิ่งๆครับดูครับ โอ้ย
เมาครับเมาแล้ว
นี่ขนาดหลังเท้าสะบัดสะบัดเข้าไปนะครับ
โอ้โหจังๆเลยครับแบบนี้ครับยังไงครับอาตินกูยังยืนอยู่ครับ ด้วยความใหญ่ด้วยความฟิตของรูปร่างเลยครับ สัญญาณเตือนมาแล้ว ขยับเข้าไปครับมาเลยครับเตะสูง เขียนไปทำอะไรไม่ได้ครับก็ปล่อย
อย่าห้อยนะครับซ้ายหน้าของอาตินกู แตะเอาซ้ายแตะวัดระยะอยู่ครับศุภชัยเล็ก นี่ครับ พอรู้ว่าคู่ต่อสู้ยกการ์ดสูงๆก็เล่นบทอื่นเลยครับข้ามช็อตไปแล้วนะครับตอนนี้ อย่าลืมวิชาครับและอย่าเผลอครับเดี๋ยวแข้งก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ หลอกไปทำอย่างอื่นก่อนครับ หลอกให้ปิดส่วนบนส่วนล่างไปก่อน พอเผลอเดี๋ยวก็ตวัดมาอีกที
เริ่มจะระมัดระวังตัวเลยนะครับอาตินกูครับหลังจากโดนไปแล้วครับ2แข้ง ต้องหาจังหวะดีๆเลยครับมาเลยครับแหมยังดีที่ติดการ์ด ว่ารู้ใจอ่านเชิงกันมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัว
ครับไม่รีบครับศุภชัยเล็ก
ผ่านยกแรกครับแม่โดนไป1เมาครับ ไปชมภาพช้ากันเลยครับ ได้ซ้ายนะครับแต่ว่าโดนดันเทล้มลงไป
โอ้โหเต็มแข้งเลยนะครับ นี่ครับเตะเหมือนแม่จะเตะสองชั้นยังไงครับ กาดตกเนี่ยอันตรายจริงครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยโอ้โหอีกทีครับ ช็อตนี้เห็นชัดเจนครับ ปัดและตบครับจะหักศอกแต่ว่า ตามด้วยแข้งครับแม่หลังเท้าฟาดไปขมับครับเป๋เลยครับ
ดูกันอีกทีนะครับโอ้โหแข้งขวาครับมาแบบรวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ ยก2ครับ อาตินกูก็น่าจะซาบซึ้งเลยครับแข้งขวาของศุภชัยเล็กนี่รสชาติเป็นยังไง
ต้องชิงออกก่อนครับอย่ามัวแต่ง้างนะครับ ซ้ายกับขวา คิดเร็วทำเร็ว แม่นคม ออกไหม
ตบฮุกขวาไปครับศุภชัยเล็ก มาอีกแล้ว โหแต่การมัวแต่พะวงนี่ไม่ได้ออกอาวุธนะครับอาตินกู
ซ้ายกับขวานี่ต้องชิงออกแม่นๆครับนี่ครับกรรมการบอกเร่งหน่อยครับเร่งหน่อยครับ ต้องอัดกันแล้วครับยก2แล้วผ่าน1นาที แต่ว่าเป็นสไตล์ของศุภชัยอยู่แล้วนะครับจังหวะ2รอสวนครับ
ตัดลำตัวสวยครับอาตินกู แหมค่อนข้างระมัดระวังตัวกันเลยครับคู่นี้ จะออกกันแต่ละทีนี่ก็ต้องดูดีๆครับ เพราะโอกาสที่จะโดนสวนแล้วก็หลับนี่ก็มีสูง หมายเลยครับแข้งขวาสูง
ขยับปุ๊บโดนขวาขยับปุ๊บโดนขวานะครับอาตินกู
จะหลอนหรือเปล่าครับ ถีบเข้าไปก็ยังโดนไปปลายเท้าครับ ละเอียดจริงๆครับวันนี้ทั้งคู่ก็ไม่มีใครอยากจะเป็นผู้แพ้เลยครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยครับตัวใหญ่ของใหญ่ครับ ศุภชัยเล็กนี่ก็ต่อยละเอียดอยู่แล้วครับต่อยมวย พี่เลี้ยงก็อยากให้เร่งให้เก็บอยากให้ปิดฉากเร็วๆครับครับ
สายยังไม่ถึงครับอาติน เจอแข้งขวาศุภชัยเล็กครับโต้ออกมา วันนี้ก็ดูแล้วการออกอาวุธของศุภชัยเล็กนี่ก็ระมัดระวังเลยครับ ไม่แน่นอนไม่แน่ใจนี่ยังไม่ออก ก็น่าจะได้ยินกิตติศัพท์ของอาตินกูมาพอสมควรเลยครับ นี่เป็นนักมวยสมัครเล่นฝีมือเยี่ยม ไต่ซ้ายก็ยังไม่เข้าครับ หมดยกที่2ไปดูภาพช้ากันเลยครับนี่ครับศอกที่ยังติดบังนะครับ ไต่เข้าไปพับนอก นี่ครับอาศัยสายตาครับ ดึงหลบไว้ได้ โอ้โหแข้งขวาหวดไปเนื้อ
ยัดไปที่หัวไหล่ท่อนแขนแล้วครับด้านซ้ายของอาตินกู
ยกสุดท้ายครับ ซัดกันแหลก ขยับเข้าไปครับพยายามจะเร่งออกอาวุธนะครับศุภชัยเล็ก วันนี้ไม่ค่อยมีหมัดเท่าไหร่นะครับมีเพลงแข้งไว้รอรับอาตินกู ขยับไปครับไต่วงบริเวณพับใน จิ้ม 1-2 ก็ไม่รีบนะครับศุภชัยเล็ก อาจารย์ธวัชชัยก็เตือนครับบอกว่าต้องเดินเข้าหาบ้างครับอาตินกู มัวแต่ถอยมัวแต่ตั้งรับ
เข้าไปก็ต้องอย่าหลวมนะครับศุภชัยเล็กนี่รออยู่แล้วนะครับ ชกยากนิดนึงครับซ้ายกับขวาครับ คนมันเคยโดนก็แหมธรรมดาครับนี่ครับโดนขยับพอขยับนี่ขวามาขยับนี่ขวามาครับ สร้างความอึดอัดให้อาตินกูนะครับ แม่จะกู้ก็ไม่ให้กู้จะถอยก็ไม่ให้ถอยจะทำยังไงดีครับ ครับต้องเดินจิ้มหมัดครับอาตินกู ต่อยครับต่อยอย่างเดียวครับ
ยังหาเหลี่ยมในการเข้าทำอยู่นะครับศุภชัยเล็ก ขวาก็เตะนำทางไปเรื่อยๆครับนี่มีจิ้มลำตัว ก็วนหาจังหวะกันนะครับไม่มีอะไรก็กอดกันไว้ก่อน จิ้มลำตัว แม่ก็ต้องบอกว่าภาษามวยก็ต้องบอกว่า play safe นะครับศุภชัยเล็กเลยครับก็ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยง
พลาดได้นะครับตัวใหญ่ๆก็ไปเรื่อยๆครับกรรมการก็ไม่มีเตือนไม่มีสิทธิ์เตือนศุภชัยเล็กนะครับดูครับนี่ครับขยับเป็นออกขยับเป็นออก คนที่อึดอัดน่าจะเป็นอาตินกูครับ นักสู้จากอินเดียนะครับ ไม่รู้จะเจาะยังไงครับเจอจอมเก่าอย่างศุภชัยเล็กเข้าไป นี่ครับวนออกข้างวางแข้งเตะอัดหัวไหล่เตะอัดท่อนแขนซ้ายซึ่งเป็นแขนที่ตัวเองถนัดนะครับนี่ครับ ดูเหมือนจะห้อยลงห้อยลงครับแขนซ้าย
สายไม่ถึงครับ โอ้แล้วอย่างนี้ ศุภชัยเล็กต่อยสบายเลยครับถ้าอาตินกูไม่เดิน รอดักรอจิ้มจังหวะ2เลยครับ
ไม่รู้จะทำยังไงครับนี่ครับเตะคู่เคลียร์คู่ไว้ด้วยครับทางด้านของ ศุภชัยเล็ก
ไปดูไฮไลท์กันเลยครับยกที่3ลูกนี้ครับโดนไปปลายเท้านะครับตวัดเข้าไปโดนบริเวณแก้ม นี่ลำโตโดนเต็มสันหมัดครับ แต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งเลยครับยังยืนได้ครับอาตินกู นี่ศอกนะครับฟันแบบเฉือนๆ
ผู้ชนะของเรานะครับผม ด้วยการเป็นเอกฉันท์นะครับผมกรรมการท่านแรกครับให้คะแนน 29 ต่อ 28 ครับกรรมการท่านที่ 2 และท่านที่ 3 ครับให้คะแนน 30 ต่อ 27 ทั้งหมดให้ผู้ชนะจากมุมแดง The Red Corner.
และเป็นศุภชัยเล็กอโยธยาไฟยิมครับเอาชนะคะแนนอาตินกูนักมวยจากอินเดียไปได้